ถ้าไม่อยากบานปลายอ่ะก่อนซื้อรถมือสองหนึ่งคันอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายสำคัญอะไรบ้างที่คุณต้องรู้ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนที่คุณจะซื้อรถมือสองคุณควรจะต้องรู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่คุณจะต้องเตรียมตัวไว้บ้างนะครับ เพื่อจะได้เตรียมเงินได้ถูกต้องและไม่บานปลายในภายหลังนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ข้อแรกคือเงินดาวน์ เงินดาวน์เนี่ยมันก็คือราคารถที่เขาขาย ลบด้วยยอดกู้ที่คุณสามารถกู้ได้ สมมุติว่าเขาขายรถอยู่ราคา 320,000 แล้วยอดกู้เมื่อคุณไปยื่นธนาคารแล้วเนี่ยเขาให้อยู่ 280,000 เงินดาวน์ก็คือ 40,000 บาทคำถามคือแล้วจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้ยอดกู้เท่าไหร่ เราก็ต้องไปยื่นกู้กับธนาคารครับ เขาก็จะพิจารณาจาก 1 เครดิต 2 อาชีพ 3 รายได้ 4 ภาระหนี้ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้คนแต่ละคนจะได้ยอดกู้ไม่เท่ากัน ก็ต้องลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับ ส่วนที่ 2 นั่นก็คือเรื่องของประกันภัย ประกันภัยรถยนต์ในกรณีถ้าคุณจัดไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เขาจะบังคับให้คุณทำประกันกับเขาในปีแรกเสมอ เพราะเขาถือเล่มกรรมสิทธิ์อยู่ แต่คุณเอารถไปขับขี่ ดังนั้นเขาต้องการมั่นใจจริงๆว่าในกรณีถ้าคุณขับรถไปเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันจะมีบริษัทประกันภัยเนี่ยคอยดูแลคอย support ไม่ว่าจะเรื่องค่าซ่อมหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ จำไว้นะครับ ถ้าคุณจัดไฟแนนซ์ยังไงก็ตามค่าประกันภัยมีแน่นอนครับ ไฟแนนซ์เขาบังคับคุณทำกับเขาในปีแรกเสมอ แต่ในกรณีถ้าคุณซื้อสดไม่จำเป็นต้องทำประกันภัยก็ได้ แต่เวลาถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุ คุณอาจจะต้องไปรับผิดชอบค่าซ่อม หรือค่าเสียหายกับคู่กรณีด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็ไปเลือกเอา ส่วนข้อที่ 3 คือเรื่องของการโอนทะเบียนรถยนต์ หรือการโอนกรรมสิทธิ์รถยนต์ ข้อนี้เกิดขึ้นแน่นอนเมื่อมีการซื้อและมีการขาย ยังไงก็ต้องจ่ายค่าโอนครับ ต้องโอนที่ขนส่งทางบก มันก็มีค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องจ่ายไปอยู่แล้ว ซึ่งค่าใช้จ่ายในการโอนรถของแต่ละรุ่นแต่ละปีก็ไม่เท่ากัน ต่ำๆก็ 2,000 ครับ ถ้าสูงๆเลยก็อาจจะติดหลักหมื่นขึ้นอยู่กับรถที่คุณซื้อด้วยว่าราคาสูงแค่ไหน ปีใหม่แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมกันดู ส่วนข้อต่อมาคือค่าดำเนินการ ค่าดำเนินการเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นมาจากใครเนาะ ค่าดำเนินการเนี่ยเป็นสิ่งที่เต็นท์เขาเรียกเก็บจากลูกค้านะครับ ซึ่งบางเต็นท์เขาก็ไม่เก็บนะ ก็คือไม่ต้องจ่าย แต่บางเต็นท์เขาก็เก็บ ซึ่งเก็บกันตั้งแต่ 3,000 5,000 8,000 12,000 15,000 แล้วแต่เต็นท์เลย อันนี้ไปคุยกับคนที่คุณกำลังจะซื้อรถให้เคลียร์ก่อนว่ามันมีค่าดำเนินการอะไรไหมนะครับ ข้อต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆที่คุณอาจจะลืมนึกไปนะครับ อย่างเช่นรถคันที่คุณกำลังจะซื้อเนี่ยภาษีกำลังจะขาดต่อพรบจะหมดอายุหรือเปล่า รถเกิน 7 ปีแล้วต้องตรอหรือเปล่าเวลาคุณไปดูรถไปดูภาษีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเหลือน้อยกว่า 3 เดือนก็พยายามคุยกับคนที่เขาขายเลยว่าต่อให้หน่อยได้ไหม เพราะว่าการต่อภาษีสามารถต่อได้ล่วงหน้า 90 วันนะครับ ไม่งั้นคุณใช้รถไปเดือน 2 เดือน อ้าว ต้องจ่ายพรบอีกแล้ว ต้องจ่ายภาษีอีกแล้ว สุดท้ายและท้ายสุดเลยนะครับ คือเรื่องของสภาพรถที่คุณกำลังจะไปซื้อ อย่าลืมนะครับ คุณกำลังซื้อรถมือสองของมือสองมันคือของที่ถูกใช้งานมาแล้ว ถ้าคุณไม่ดูสภาพของมันเนี่ย มันไม่พร้อมใช้เมื่อคุณเอาออกไป คุณอาจจะต้องไปจ่ายค่าซ่อม เพื่อให้มันพร้อมที่จะขับขี่ใช้งานได้ นอกจากเรื่องของค่าซ่อมแล้วเนี่ยยังมีค่าเสียเวลาอีก เวลาคุณจะเดินทางไปทำงานแล้วรถมันเกิดเสียเนี่ย คุณจะต้องเอารถลากไปเข้าอู่แบบเนี้ย หรือคุณจะต้องเดินทางต่อโดยรถสาธารณะแบบเนี้ย ถามว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายซ้ำซ้อนไหมครับ ที่คุณจะต้องจ่าย แล้วเผลอๆนะครับ มันจะทำให้คุณสูญเสียรายได้ในวันนั้นด้วยกำลังขับรถไปส่งของอยู่กำลังจะไปรับเงินอยู่บังเอิญรถเสียแบบเนี้ย เอ้าเสียรายได้เสียงานเสียการกันไปเยอะแยะก็เยอะแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องของสภาพรถเนี่ยก่อนที่จะซื้อควรไปศึกษาด้วยนะครับ ต้องดูอะไรบ้างของเหลวต่างๆ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรก ผ้าเบรกกรองอากาศสภาพของยางเป็นยังไงบ้างเครื่องเยิ้มไหมน้ำยาหม้อน้ำมันเก่าแล้วหรือยัง หรือมีรอยรั่วต่างๆ หรือเปล่าระบบระบายความร้อนดีไหมสตาร์ทติดได้หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งสิ้นพวกนี้นะครับ มันคือค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย และเลวร้ายที่สุด ถ้ามันเสียในขณะที่คุณขับขี่อยู่ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุ มันไม่ปลอดภัยกับตัวคุณด้วย ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็คือค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะต้องคิดให้ถี่ถ้วนก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถมือสองสัก 1 คันนะครับ อย่าเพียงแค่อยากได้และรีบร้อนในการตัดสินใจ เพราะบางครั้งหลังจากที่คุณเอารถมาแล้ว คุณอาจจะต้องจ่ายเงินมากกว่าที่คุณคิดแล้วคุณก็จะปวดหัวเอาทีหลัง ซื้อรถมือสองทั้งที ซื้อให้ได้ประโยชน์กับตัวเอง แล้วเอาไปใช้งานให้มีความสุขนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม MU สไมล์ค่ะสำหรับใครก็ตามที่สงสัยหัวข้อไหนที่ผมพูดไปนะครับ ลองเข้ามาดูในเพจเราได้เลย ในเพจเรามีวิดีโอเนี่ยหลายร้อยหลายพันวิดีโอเลยนะครับ เป็นสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องรถมือสองทุกอย่างเลยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยแหละยอมเสียเวลาลงทุนกับความรู้เราสักนิดนึงนะครับ ในเพจเรามีสาระดีๆ โดยที่ไม่เสียเงินนะครับ เข้ามาเอาความรู้ไปได้เลย แล้วก็ถ้าไว้ใจให้เราบริการก็อย่าลืมทักทายมาคุยกันนะครับ ที่ร้านเราก็มีรถมือสองสวยๆ เยอะแยะเลย เผื่อว่าถ้ามันเป็นรุ่นที่คนสนใจอยู่แล้วคุณเอาไปได้ประโยชน์จริงๆ ก็ให้เราบริการได้นะครับ